ทราบแล้ววงออเคสตราที่น้องลิซ่าจะร่วมทำการแสดงด้วย และก็จะมาในงานกาล่า 26 มกราคมที่จะถึงนี้คือวงไหนข่าวออกมาว่าน้องลิซ่าจะมีการ create โชว์เอง นอกจากนี้ก็จะมีการร่วมกับวงออเคสตราซึ่งก็น่าจะคล้ายๆกับศิลปินทุกท่านอย่างนักโอเปร่านี่ก็จะต้องร่วมกับออเคสตราหรือแม้แต่พี่ที่เป็นนักดนตรีเล่นเชลโลชาวฝรั่งเศสก็จะต้องเล่นกับวงออเคสตรา BLACKPINK รอบก่อนที่ไปแสดงก็มีการ mix เพลงใหม่ให้เข้ากับออเคสตรามากขึ้น ดังนั้นพอมันมีวงใหญ่ ๆ ไปแบบนี้ก็เป็นการดีที่จะบรรเลงให้กับทุกๆ คนนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้แอดเคยได้นำเสนอเกี่ยวกับศิลปิน รวมทั้งวาทยากรหรือว่า conductor หรือว่าผู้ที่คอยกำกับเพลง ที่จะมาคอยกำกับวงออเคสตราโดยคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยนำเสนอไปได้ระบุเอาไว้ว่าแอดไม่แน่ใจว่าวงออเคสตราที่จะมาในค่ำคืนที่ 26 นี้จะเป็นวงไหน แต่ก่อนหน้านั้นมีการเสนอรายชื่อของคุณอาเดรียงเปรูชงในภาษาไทย ซึ่งมีตำแหน่งเป็นวาทยากร หรือว่าในภาษาฝรั่งเศสอ่านออกเสียงว่า
Adrien Perruchon, Adrien Perruchon.
Adrien Perruchon, Adrien Perruchon.
ซึ่งพี่เขามีตำแหน่งเป็นวาทยากรชาวฝรั่งเศสผู้อำนวยการด้านดนตรีของวงออเคสตราที่ชื่อว่ารามูรูสในภาษาอังกฤษ
Lamoureux, Lamoureux.
ในภาษาฝรั่งเศสบอกว่าวงรามู
L'amoureux, l'amoureux.
อ้างอิงข้อมูลวงออเคสตราวงนี้อ่านยากนิดนึงขออนุญาตแปะ translate นะคะเป็นภาษาฝรั่งเศส หรือที่รู้จักกันอย่างเป็นทางการในชื่อของ
Société des nouveaux concerts. Société des nouveaux concerts.
ต่อเขาบอกว่าและก็ยังเป็นที่รู้จักกันในนาม
Orchester Lamoureux, Orchester Lamoureux.
เป็นสมาคมการแสดงดนตรีออเคสตราซึ่งครั้งหนึ่งเคยจัดคอนเสิร์ตประจำสัปดาห์โดยวงออเคสตราของตัวเองก่อตั้งในกรุงปารีสโดยคุณชาลส์
Charles Lamoureux, Charles Lamoureux.
ซึ่งวาทยากรคนปัจจุบันก็คือคุณ
Adrien Perruchon.
และก็จากข้อมูลบอกว่าพี่เขาเป็นผู้อำนวยการของวงออเคสตรา
Lamoureux.
และล่าสุดก็เหมือนกับว่าเป็นการเฉลยแล้วล่ะค่ะออเคสตรา
Lamoureux.
ได้ออกมาแชร์โพสต์นี้จาก account ฐานแฟนคลับน้องลิซ่าออกไปค่ะ แล้วก็มีการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับงานกาล่าเหลืองที่จะเกิดขึ้น โดยพี่เขามีการแชร์โพสต์นี้ออกไปเป็นฐานแฟนคลับฝรั่งเศสของ BLACKPINK นั่นเองนะคะ และก็บอกว่าด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นักดนตรีแห่งออเคสตรา
Lamoureux.
ได้ร่วมแสดงบนเวทีร่วมกับลิซ่าอีกครั้ง และก็แท็กไปที่ BLACKPINK ในช่วงคอนเสิร์ตงานนี้พร้อมทั้งแท็กไปที่เพียโชนรวมทั้ง account ของแฟนคลับน้องลิซ่าด้วย ซึ่งหากย้อนกลับไปตอนที่ BLACKPINK เคยไปเกี่ยวกับวงออเคสตราแอดไม่เคยนำเสนอข้อมูลนี้ว่าอ๋อเป็นวงนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผู้อำนวยการมาเองแล้วก็เอาวงของตัวเองมาด้วย แต่ว่าที่เพิ่งรู้เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่เขาเพิ่งมีการ active ทางทวิตเตอร์ก็เลยเพิ่งรู้จริงๆว่าอ๋อจะเป็นวงนี้ไงที่เคยมาร่วมเล่นให้กับรอบก่อนตอนที่ BLACKPINK ไป แปลว่าปีนี้น้องลิซ่ามาในฐานะศิลปินเดี่ยวก็ยังคงเป็นวงออเคสตราวงเดิมปัง มากๆ รอติดตามฝีมือเลยนะคะแต่ว่าสำหรับผู้อำนวยการอย่างคุณ
Adrien Perruchon.
นี่นะคะ คือเห็นพี่เขาได้ตาม YouTube ทั่วไปค่ะ เพราะว่าดูเหมือนว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลสำหรับวงออเคสตราได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าแน่นอน ผู้อำนวยการมาเองพร้อมทั้งกับยกวงของตัวเองมาเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาค่ะ
L'établissement et puis l'école de musique, le conservatoire de la localité. Donc c'est